ชาติของ
เอาค้าง อุ้ยหมด โอ้โหหมดเลย
เว้นเมืองนี้สวยมาก
คือผมไม่รู้มุมอะเอาจริงๆ อุ้ย เลย วิกฤตแล้ว วิกฤตแล้ว
อย่างช่ำไม่ธรรมดาห้าสิบห้า iPad ให้อัพแล้วหรอครับ
iPad ให้อัพแล้วครับใช่ครับ
มันอัปเดตแล้วใช่ไหมพี่คิว
พี่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมาไม่ชอบกูมันก็กรีดดิเกลียดหน้ากูมันก็กรีดดิมันไส้กูมันก็กรีดดิทำไรไม่ได้มันก็
ขอหายกี่ที อย่างตึง ข้างนั่งก็จะตายพี่นนท์
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
A few moments later.
ค่ะห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่หนูดูมาเห็นอีเวนต์สองนาทีค่ะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็คือผมบอกเลยนะว่าคนดูอ่ะ
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
ก็คือ ก็คือเอาผมไม่ลงหรอก
ดูทำหน้าทำตา
โคตรวิ่ง
ก็หัวลกกระสุนไม่ใช่ครับ เขาตามผมมา
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
โอ้โห โอ้โห โอ้อาโดนัท
ไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแปรใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมาแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงโคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่ง โคตรจะเมา แวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแปรใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมาแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงโคตรวิ่ง
อีกแล้วห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน
โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง ไม่รู้จริงๆนิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซงโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดเจเปิด
ที่นี่ใช่ไหม
เห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง มึงใครเนี่ย
ไอ้โอ๊ต
ฮะ กูมากันแค่นี้
เอ้า เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเอ้า